แม้ว่าจะเป็นช่วงกลางคืนแต่บรรยากาศคุณผู้ชมดูเถอะครับ ให้ภาพเล่าเรื่องนะครับคึกคักมากนะครับจุดนี้อยู่ในเขตเทศบาลนครยะลาครับเต็มไปด้วยลูกค้าที่มาเลือกซื้อเสื้อผ้าสุภาพบุรุษสุภาพสตรีกันต่อเนื่องเพื่อเตรียมนำไปสวมใส่เฉลิมฉลองเทศกาลฮารีรายออีดิลฟิตรีครับทำให้ร้านขายเสื้อผ้าและเครื่องประดับชาวมุสลิมเต็มไปด้วยลูกค้าเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าย่านตลาดเก่าถนนซีโรรสบอกว่า ร้านค้าของตนเองเนี่ยเปิดมาประมาณ 10-20 ปีแล้วครับในช่วง 10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนทางร้านจะเปิดไปจนถึงเที่ยงคืนและ 3 วันสุดท้ายแบบนี้จะเปิดไปจนถึงตีหนึ่งหรือว่าตีสองเลยเพราะว่ามีลูกค้าจากต่างอำเภอจังหวัดใกล้เคียงมาเลือกซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ๆเพื่อสวมใส่ฉลองเทศกาลฮารีรายอกันอย่างต่อเนื่อง ส่วนเสื้อผ้าที่ลูกค้าเลือกซื้อมีทั้งชุดรายอของผู้ใหญ่และชุดของเด็กเล็กครับสินค้าเหล่านี้จะขายดีเป็นพิเศษ